และนี่คือ 3 คีย์ลัดสำคัญนะครับที่จะทำให้คุณนะครับมียอดขายได้ 100 ล้านต่อปีที่โค้ชบีพิสูจน์ด้วยตัวเองมาแล้ว แล้วที่สำคัญนะครับลูกศิษย์โค้ชบีหลายคนนะครับทำตาม 3 คีย์ลัดนี้นะครับประสบความสำเร็จกันทุกคนเลยครับอย่างแรกเลยนะครับคือตัวธุรกิจคุณต้องเข้าถึงแหล่งผลิตหรือแหล่งวัตถุดิบที่โรงงานประเทศจีนได้ครับก็ต้องยอมรับกันตรงๆนะครับว่าแหล่งผลิตหรือต้นทุนวัตถุดิบที่ประเทศจีนนั้นเนี่ยถูกกว่าไทยมากๆถ้าคุณสามารถไปดิวโรงงานผลิตได้ หรือคุณสามารถไปซื้อวัตถุดิบจากประเทศจีนได้ด้วยตัวคุณเอง คุณจะได้เปรียบคนอื่นเขามากๆเพราะในโลกยุคปัจจุบันสงครามราคาดุเดือดมากๆเลยครับผมใครที่มีต้นทุนถูกกว่าเข้าถึงโรงงานเข้าถึงแหล่งผลิตได้เร็วกว่าคนนั้นคือผู้ชนะโค้ชบีนะครับเคยไปประเทศจีนมาเมื่อ 9 ปีที่แล้วครับภายในเวลาแค่ 2 ปีครับโค้ชบีสามารถสร้างยอดขาย100 ล้านต่อปีได้นะครับแล้วที่สำคัญนะครับได้ต้นทุนถูกกว่าคนอื่นเขามากๆทีเดียวคีย์ลัดประการที่2นะครับคือคุณต้องมี mindset ของการเป็นเจ้าของธุรกิจไม่ใช่ mindset ของพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ทั่วไปถ้าคุณยังเป็นวิธีคิดแบบ mindset ของพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์คุณจะทำทุกๆอย่างเองด้วยตัวคนเดียวครับไม่มีการ branding สินค้าอะไรไม่มีการทำการตลาดอะไรแน่นอนคุณอาจจะขายดีครับแต่การขายดีของคุณมันต้องแลกมาด้วยแรงงานและความเหนื่อยของคุณคุณหยุดขายเมื่อไหร่รายได้ก็หยุดคุณหยุดยิง ad เมื่อไหร่รายได้คุณก็ตกครับแต่ถ้าเกิดคุณเปลี่ยน mindset หรือวิธีคิดในการจัดการได้นะครับไปเป็นเจ้าของธุรกิจ100 ล้านได้นะครับคุณต้องมีการวางระบบที่ชัดเจนคุณต้องมีการ branding สินค้าที่ชัดเจนไม่ต้องไปแข่งสงครามราคาครับให้แข่งกันที่คุณภาพความหรูหราลูกค้ายอมจ่ายคุณต้องเลือกลูกค้าให้เป็นนะครับและที่สำคัญนะครับต้องสร้างระบบให้ระบบทำงานแทนคุณได้ด้วยซึ่งพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ 90% ทำตรงจุดนี้ไม่ได้และคีย์ลัดประการที่3นะครับนั่นก็คือการทำการตลาดออนไลน์เป็นครับในยุคปัจจุบันปีนี้แล้วครับการทำการตลาดออนไลน์เป็นช่องทางหลักเลยนะครับที่คุณจะต้องโฟกัสเพราะฉะนั้นนะครับใครมีธุรกิจแล้วยังไม่ได้โฟกัสการตลาดออนไลน์การที่จะสร้างยอดขายได้100 ล้านต่อปีเป็นเรื่องยากมากๆแต่ถ้าเกิดคุณโฟกัสจับจุดมันถูกทำเป็นอย่างจริงจังนะครับภายในปีเดียวคุณก็สามารถมียอดขายแตะ100 ล้านต่อปีได้แล้วเพราะการทำการตลาดออนไลน์มันสร้างยอดขายเบิ้ลยอดขายได้อย่างรวดเร็วและมหาศาลจริงๆนะครับและทั้งหมดทั้งมวลที่โค้ชบีพูดไป key สำคัญ3ข้อโค้ชบีจัดออกมาเป็นคอร์สและทริปสำเร็จรูปให้คุณหมดแล้วครับนั่นก็คือทริป Super VIP ครับโค้ชบีจะพาคุณครับไปดิวโรงงานผลิตด้วยตัวคุณเองที่เมืองกวางโจวประเทศจีนครับผมซึ่งทริปนี้นะครับจัดขึ้นทั้งหมด4วันกับอีก3คืนนะครับผมวันที่7ถึง10กรกฎาคมนี้ครับทริปนี้ไม่เหมือนทริปทั่วไปที่โค้ชบีจัดในรอบที่ผ่านๆมานะครับเพราะรอบนี้เป็นรอบแบบ Super VIP ครับผมเป็นรอบที่จะโฟกัสเฉพาะเจ้าของธุรกิจตัวจริงเท่านั้นคนที่อยากจะต่อยอดธุรกิจเดิมของตัวเองหรือคนที่อยากจะแตกลายธุรกิจใหม่หรือคนที่อยากจะสร้างธุรกิจใหม่ให้กับลูกคุณให้กับหลานคุณนะครับผมให้เขานั้นเนี่ยสามารถมีธุรกิจแบบ100 ล้านต่อปีได้ด้วยตัวของเขาเองทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับโค้ชบีจะพาคุณไปดีลโรงงานด้วยตัวคุณเองเลยนะครับวางแผนก่อนที่จะเดินทางว่าคุณต้องการจะไปดูอะไรนะครับมันเป็นทริปส่วนตัวคุณจะมีไกด์ที่มีประสบการณ์ในการทำทริปธุรกิจ 5-10 ปีขึ้นทุกคนนะครับประกบเฉพาะครอบครัวคุณพักแบบ VIP โรงแรม 5 ดาวใจเมืองกวางโจวนะครับผมมีรถส่วนตัวให้คุณบริการตลอดทั้งทริปในช่วงระหว่างที่คุณอยู่ตลาดหรือดีลกับโรงงานนะครับอาหารก็จะเป็นอาหารแบบคัดมาแล้วนะครับว่าเป็น high grade high premium จริงๆนะครับทริปนี้โค้ชบีดูแลเองกับมือนะครับผมเพราะฉะนั้นคุณปรึกษาโค้ชบีได้ตลอดทั้งทริปเลยนะครับผมแล้วที่พิเศษมากไปกว่านั้นนะครับหลังจากกลับมาแล้วครับโค้ชบีมีคอร์สสอน branding สอนสร้างระบบสอนทำการตลาดให้คุณนะครับอีก 3 วันเต็มๆเลยนะครับในคอร์สนี้นะครับโฟกัสจริงๆนะครับสำหรับคนที่อยากจะโตยอด100 ล้านต่อปีสอนตั้งแต่พื้นฐานในการทำ branding ธุรกิจคุณครับ branding สินค้ายังไงให้แตกต่างจากคนอื่นช่วยคุณหา unique selling point ของธุรกิจคุณเองว่าคุณจะแตกต่างจากแบรนด์อื่นๆที่มีเต็มท้องตลาดได้ยังไงครับทำไมลูกค้าถึงต้องมาซื้อของกับแบรนด์เราและอย่างที่2นะครับที่จะสอนคุณคือสอนให้คุณสร้างระบบครับการทำให้ขายดีไม่ยากครับผมแต่ทำให้ตัวธุรกิจมัน run ได้ด้วยตัวเองโดยที่ตัวคุณเองไม่ต้องไปจมปลักอยู่กับตัวธุรกิจของคุณเองอันนี้ยากกว่าครับพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์หลายคนขายดีแต่เอาตัวเองออกจากธุรกิจไม่ได้เลยนะครับซึ่งโค้ชบีก็เคยเป็นคนหนึ่งที่มีประสบการณ์แบบนั้นแล้วโค้ชบีออกมาจากตัวธุรกิจตัวเองได้ยังไงโดยที่ใช้ระบบ run แทนในคอร์สนี้จะสอนแบบนั้นตรงๆแล้วที่สำคัญมันถอดมาจากประสบการณ์ส่วนตัวของโค้ชบีเองเป็นประสบการณ์ที่โค้ชบีใช้ในการสอนลูกศิษย์มาหลายคนแล้วและทำให้ลูกศิษย์สามารถถอดตัวเองออกจากธุรกิจได้จริงนะครับและอีกอันหนึ่งนะครับก็คือจะสอนให้คุณนะครับทำการตลาดออนไลน์เป็นครับหลายคนเก่งมากเลยนะครับเรื่องการผลิตหรือเก่งมากในเรื่องของวัตถุดิบนะครับแต่ทำการตลาดออนไลน์ไม่เป็นครับผมนี่คือจุดตายเลยนะครับ key ของการที่จะทำให้คุณมียอดขายได้หลายๆร้อยล้านต่อปีนั่นก็คือการทำการตลาดออนไลน์ถ้าคุณทำถูกจุดถูกวิธีถูกแพลตฟอร์มอย่างที่โค้ชบีจะสอนในคอร์สนะครับ100 ล้านภายใน 1 ปีง่ายมากๆเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับถ้าเกิดคุณเป็นเจ้าของธุรกิจที่โฟกัสจริงจังใน 3 เรื่องนี้นะครับทริปนี้ Super VIP เหมาะกับคุณมากๆเพราะจะสอนคุณทั้งฝั่งซื้อและสอนคุณทั้งฝั่งขายสอนคุณฝั่งซื้อพาคุณไปดิวโรงงานผลิตที่จีนด้วยตัวคุณเองแบบ VIP รับเฉพาะไม่เกิน 10 ครอบครัวเท่านั้นและสอนคุณฝั่งขายสอนคุณสร้าง branding สอนคุณสร้างระบบและสอนคุณทำการตลาดออนไลน์ในแพลตฟอร์มต่างๆครับผมซึ่งโค้ชบีบอกเลยนะครับว่าถ้าคุณโฟกัสแบบที่โค้ชบีบอกนะครับผมไม่ยากเกินไปเลยครับในการที่คุณจะเริ่มต้นธุรกิจใหม่แล้วมียอดขายได้100 ล้านต่อปีหรือในการที่คุณจะแตกลายแขนงธุรกิจเดิมที่คุณมีและคนที่เคยไปกับโค้ชบีมาแล้วนะครับก็มีประวัติไม่ธรรมดากันทุกคนนะครับไม่ว่าจะเป็นเจ้าของแบรนด์กางเกงยีนที่พูดไปก็มีแต่คนรู้จักครับยอดขาย200 ล้านต่อปีก็ไปมาแล้วนะครับหรือแม้กระทั่งนะครับเจ้าของร้านส่งรายใหญ่ในประตูน้ำหลายรายเลยนะครับที่มียอดขายมากกว่า100 ล้านต่อปีไปกับโค้ชบีมาแล้วครับหรือแม้กระทั่งนะครับเจ้าของแบรนด์โทรศัพท์มือถือที่ไปสั่งจากประเทศจีนแล้วก็เอามาทำ branding ขายในเมืองไทยที่มียอดขายหลายร้อยล้านต่อปีล้วนแล้วแต่เคยไปทริปจีนกับโค้ชบีมาแล้วทั้งสิ้นครับบอกเลยนะครับว่าโค้ชบีรับแค่10 ครอบครัวเท่านั้นทริป VIP แบบนี้ 1 ปีจัดแค่ 1 ครั้ง เท่านั้นครับผม ถ้าคุณสนใจนะครับรีบทักแชทเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับแอดมินโค้ชบีได้เลย
แต่ถ้าเกิดคุณดูคลิปนี้อยู่ทาง TikTok นะครับ ให้กลับไปที่แอป Facebook นะครับผมแล้วหลังจากนั้นนะครับให้ดูที่รูปแว่นขยายมุมบนขวานะครับจิ้มไปที่รูปแว่นขยายนะครับแล้วพิมพ์เลยครับว่าโค้ชบีพลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์นะครับ
ก็จะเจอเพจโค้ชบีนะครับผมสังเกตนะครับมีเครื่องหมายติ๊กถูกสีฟ้าแบบนี้นะครับผมแล้วก็ทักแชทเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับแอดมินได้เลยครับผม
โค้ชบีพลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์